สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์ หรือว่า Hydrological Model Analysis นะคะ ซึ่งจะใช้ข้อมูลจากการ Interpolate นะคะ จะเป็นข้อมูลจุดความสูง ซึ่งเป็นลักษณะความสูงต่ำของพื้นที่หรือว่าภูมิประเทศนะคะ มาวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นทิศทางการไหลของน้ำ การดูว่าน้ำไปไหลสะสมในบริเวณใด และก็การสร้างลุ่มน้ำหรือว่าการสร้างพื้นที่รับน้ำเป็นต้นนะคะ อันดับแรกนะคะเราเอาตัว ไอ ดี ไอ ดี ดับเบิลยู นะคะ ซึ่งผ่านการทำ interpolate มาแล้วนะคะ เปิดมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องสร้างปรับตัวพื้นผิวก่อนนะคะ ในการก่อนที่จะสร้างแบบจำลองนะคะ ก็คือในพื้นที่ที่เป็นหลุมนะคะ หรือว่าต่ำกว่าบริเวณอื่นๆนะคะ เราจะจึงจะต้องทำการเติมเต็มพื้นที่ก่อนค่ะ โดยวิธีที่ชื่อว่า fill ซึ่งเอาไปที่ Arc Toolbox นะคะ Spatial Analysis Tool อ่า Spatial Analysis Tool ค่ะ แล้วก็ Fill Input Surface นะคะ ก็คือ Input ข้อมูล Raster เข้ามาค่ะ ไอ ดี ดับเบิลยู ส่วน Output นะคะ ให้เราตั้งชื่อว่า Fill กดโอเคค่ะค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ วิธีการต่อไปนะคะ พอเราทำการปรับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ทิศทางการไหลของน้ำนะคะ เพื่อดูว่าตามลักษณะภูมิประเทศมันจะไหลไปทางทิศไหน ซึ่งการวิเคราะห์แบบนี้นะคะ จะบอกทิศมาด้วย เป็นการคำนวณทิศทางการไหลของน้ำจากเซลล์หนึ่งไปยังเซลล์หนึ่งนะคะ ในข้อมูล raster นะคะ โดยใช้วิธี Flow Direction ค่ะ เราเอาเครื่องมือ Flow Direction มาค่ะ Input ก็ให้เรา Input ตัว Fill เข้ามานะคะ ที่เราทำการเติมเต็มพื้นที่แล้ว Output ให้เราตั้งชื่อว่า Flow Direct นะคะ กด Save แล้วก็กดโอเคค่ะ ซึ่งทิศนะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน แปด ทิศนะคะ จากตัวเลข หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ เรามาดูทีละตัวนะคะ ก็คือเลข หนึ่ง ก็จะเป็นทิศตะวันออก เลข สอง ก็จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ เลข สี่ ก็จะเป็นทิศใต้ เลข แปด ก็จะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ เลข สิบหก ก็จะเป็นทิศตะวันตก สามสิบสอง ก็จะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือ หกสิบสี่ ก็จะเป็นทิศเหนือ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ลักษณะรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ เราจะทำการคำนวณว่าน้ำไหลมาสะสมมากน้อยในบริเวณใด โดยการวิเคราะห์ flow accumulation ค่ะ ซึ่งพอรู้แล้วนะคะ ก็จะเกิดเป็นเส้นทางน้ำตามธรรมชาติค่ะ หลักการของมันนะคะ ก็คือทำการแปลงค่า flow direct ให้เป็นหนึ่งทั้งหมดทุกกริด แล้วหาค่าสะสมไปเรื่อยๆตามทิศที่ไหลนะคะ ค่าการไหลสะสมนะคะ ไม่ได้เป็นค่าบอกการไหลสะสมของน้ำ แต่จะบอกว่าจำนวนพิกเซลใดบ้างนะคะ ที่กี่พิกเซลที่ไหลมาสะสมนะบริเวณนั้นๆค่ะ ให้เราเอาเครื่องมือ flow accumulation เข้ามาค่ะ input flow direct นะคะ output ก็ตั้งชื่อว่า flow acc ค่ะ กด save กดโอเคค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Grayscale ก็คือขาวดำนะคะ ซึ่งบริเวณพิกเซลที่มีสีดำ ค่าการไหลก็จะมีค่าน้อย ถ้าสีขาวนะคะ การไหลไปสะสมจะมีค่าสูง ซึ่งการสะสมแตกต่างกันในแต่ละพิกเซลนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะเดี๋ยวปิดตัวอื่นไปก่อนนะคะ ซึ่งค่าพิกเซลที่ต่ำ อ่า พิกเซลต่ำมันก็จะเป็นที่สูงนะคะ หรือว่าอาจเป็นภูเขา ก็จะมีค่าศูนย์ หรือว่าค่าน้อยๆนะคะ สีขาวอาจเป็นพื้นที่ต่ำตามธรรมชาติก็ได้นะคะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ หลังจากคำนวณ flow accumulation เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการวิเคราะห์ลำดับของลำน้ำหรือว่า stream order นะคะ เพื่อจะดูว่าในตามธรรมชาติเส้นลำน้ำจะเกิดที่บริเวณใดได้บ้างนะคะ โดยวิธีนี้นะคะก็จะมีสองแบบนะคะ แบบ แบบแรกก็จะเป็น Starter นะคะ คือการจำแนกลำดับลำน้ำเป็นลำดับนะคะ แบบที่สองก็ Shape นะคะ คือลำดับน้ำที่เจอกันจะรวมกันหมดเลย เป็น อ่า อย่างเช่น หนึ่ง เจอกับ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สอง สอง เจอกับ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สาม อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องมือ Stream Order ขึ้นมาค่ะ เราจะทำแบบแรกก่อนนะคะ คือ Starter Input ข้อมูล ที่เป็น raster นะคะ ให้ input four axis มาค่ะ แล้วก็ input four direction นะคะ อันนี้ก็ตั้งชื่อว่า stream กด save แบบแรกนะคะ เลือกแบบแรก method ตรงนี้เลือกเป็น Starter นะคะ กดโอเคค่ะ Starter นะคะ ถ้าลำดับลำน้ำลำดับที่หนึ่งนะคะ สองสายมารวมกันก็จะเกิดเป็นลำดับที่สอง และลำดับน้ำลำดับที่สอง สองสายมารวมกันก็จะเกิดเป็นลำดับที่สามค่ะ หรืออาจเรียกได้ว่าลำน้ำลำดับเดียวกันไหลมารวมกันนะคะ ก็จะเกิดเป็นลำน้ำในลำดับที่สูงกว่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำวิธีที่สองค่ะ คือ Shape นะคะ ไปที่เดิมเลยค่ะ Input for axis แล้วก็ for direct นะคะ อันนี้ให้ตั้งชื่อว่า Shape ละกันค่ะ เลือกแบบ Shape นะคะ ก็กดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะได้แบบเชฟขึ้นมานะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแตกต่างกับแบบแรกนะคะ ค่ะวิธีต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทำกระบวนการทั้งหมดมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการแปลงตัวเส้นลำน้ำนะคะ ที่เป็นข้อมูลกริดให้เป็นข้อมูลเส้นนะคะ โดยใช้คำสั่ง stream to feature นะคะ ให้เราไปที่ stream to feature ค่ะ input stream นะอ่า input stream raster นะคะ ก็ให้ input ตัวแรกมาก่อนค่ะ ตัวแรกที่เราตั้งชื่อไว้ว่า stream นะคะ input input for direct ก็ input for direct เข้ามาค่ะ Output นะคะ ให้เราตั้งชื่อเป็น Stream สอง แล้วกันค่ะ ก็กดโอเค รอสักครู่นะคะ จะนานนิดนึง ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ ลองซูมเข้าไปดูเราจะเห็นว่าเป็นเส้นนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นแบบเวกเตอร์แล้วนะคะ เราก็ไปเปิดตาราง attribute ของ Stream สอง ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ไปที่ field ที่ชื่อว่า grid code นะคะ ตัวนี้ค่ะ grid code นี้นะคะ ก็จะเป็นเก็บหมายเลขลำดับของลำน้ำนะคะ ของเส้นแต่ละเส้น ดูว่าอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ จะมีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงแปด เดี๋ยวให้เราเลือกเอาเฉพาะลำดับน้ำที่อยู่สูงๆนะคะ ก็คือลำน้ำสายหลัก ก็คือเอาเส้น grid code ตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปนะคะ ให้เราทำวิธีค้นหาโดย select by attribute นะคะ เราจะใช้ field ที่ชื่อว่า grid code แล้วเราก็พิมพ์ operator เข้าไปนะคะ มากกว่าเท่ากับ ห้า กด apply ค่ะ ก็จะเป็นการเลือกมานะคะ ลำดับตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปจากลำดับน้ำทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราลองดู ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราทำการ export อันที่เลือกออกไปนะคะ export อันที่เลือกออกไป data export data นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น main stream นะคะ ก็คือลำน้ำสายหลัก ให้เลือกเป็น Shape File นะคะ กด Save ค่ะ กดโอเค ก็เราจะได้มาแล้วนะคะ อันนี้คือลำดับน้ำสายหลักนะคะที่เราได้มา ค่ะ วิธีต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์เบซินหรือว่าลุ่มน้ำนะคะ เราจะมาหาพื้นที่ลุ่มน้ำว่าอยู่ในบริเวณใดบ้างนะคะ โดยใช้ Flow Direction เป็นข้อมูลหลักสำหรับการวิเคราะห์ ให้เราไปที่เครื่องมือที่ชื่อว่า Basin ค่ะ Input Flow Direction นะคะ Output ก็ให้เราตั้งชื่อว่า Basin กด Save กดโอเคค่ะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาดูว่าในแต่ละพื้นที่นะคะ ถ้าเราวิเคราะห์ลุ่มน้ำเสร็จแล้วนะคะ จะจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นกี่กลุ่ม ถ้าไหลไปในทิศทางเดียวกันจะเป็นหนึ่งลุ่ม หนึ่งลุ่มน้ำหรือว่าหนึ่งกลุ่มนะคะ ก็ลุ่มน้ำนี้หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่ม อะไรประมาณนี้นะคะ ให้เราไปเปิด attribute ของตัว basin มาค่ะ field ที่เราต้องรู้ก็คือเขาตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนพิกเซลทั้งหมดที่มีนะคะ ถ้าต้องการคำนวณพื้นที่นะคะ วิธีก็คือเราจะต้องรู้ขนาดของพิกเซลด้วยนะคะ ก็คือในที่นี้นะคะ พิกเซลจะมีขนาด สี่สิบ คูณ สี่สิบ นะคะ ก็คือ หนึ่งพิกเซลจะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแต่ละตัวค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการวิเคราะห์ watershed หรือว่าพื้นที่รับน้ำนะคะ คือรับน้ำจากบริเวณโดยรอบนะคะ โดยมีจุดออกของน้ำหรือว่า pour point นะคะ เราจะต้องกำหนดจุดออกของน้ำก่อนนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง จุด มีเกณฑ์พิจารณาดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือ outlet ควรอยู่บริเวณรอบๆของพื้นที่นะคะ แล้วก็ สอง พื้นที่ที่เหมาะจะต้องเป็นพื้นที่ต่ำ คือบริเวณที่น้ำไหลไปสะสมเยอะๆนะคะ สาม มีค่า flow accumulation สูงๆค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะเลือกพิกเซลนะคะ เพื่อสร้าง shapefile เพื่อจะ point ลงไปนะคะ ให้เราสร้างแบบจุด เดี๋ยวเราจะไปสร้าง shapefile ก่อนนะคะ ให้ไปที่แฟ้มที่เราเก็บเนี่ยนะคะ แล้วก็คลิกขวา new shapefile ให้เราเลือกพิมพ์เป็น พี พี ก็ได้ค่ะ point ส่วนพิกัดนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปกำหนดให้มันนะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ และเราก็ไปทำการ start editing นะคะ แล้วก็เลือก พี พี กดโอเค continue ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ point จุดลงไปในบริเวณที่มีค่า accumulation สูงๆ คือพื้นที่สีขาวนะคะ เดี๋ยวลองเลือกดู ค่ะ แล้วจะทำการ point ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะต้องทำการรวมจุดที่ point กับ grid นะคะ ให้เป็นอันเดียวกันโดยไปที่คำสั่ง snap pole point ค่ะ ที่ Arc Toolbox นะคะ Spatial Analyze to Hydrology แล้วก็ Snap Pole Point ค่ะ Input Raster or Feature นะคะ ให้เราเลือกเป็น พี พี ค่ะ Pole Point ของเรานะคะ และก็ Input Accumulation Raster นะคะ ให้เลือกเป็น โฟร์ แอค ค่ะ Output ก็ไปตั้งชื่อว่า Snap พี พี ค่ะ กด Save แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะได้มาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปทำการสร้าง watershed นะคะ โดยเอาเครื่องมือออกมา watershed ค่ะ Input Flow Direction อันนี้นะคะ ก็เลือกเป็น Flow Direct ค่ะ Input Raster Feature ก็เลือกเป็น Snap Point นะคะ Snap พี พี ตัวนี้ แล้วก็ Output ก็ไปตั้งชื่อว่า Watershed นะคะ กดโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ ที่ปรากฏออกมาแล้วมีลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอ ค่ะ ก็จะมีลักษณะรูปร่างแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณกว้างนิดนึง คือตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำทั้งหมดนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ Watershed แต่ต่อไปนะคะ เราจะต้องแปลง Watershed ที่เป็นข้อมูลกริดนะคะ ให้กลายเป็นข้อมูล shapefile นะคะ Polygon นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ Conversion Tool นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้แปลงจาก raster นะคะ ให้เป็น Polygon from raster นะคะ raster to polygon ค่ะ Input raster ก็คือข้อมูลที่เราจะทำการแปลงก็คือ watershed นะคะ Output ก็ไปตั้งชื่อเป็น watershed Save กดโอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์ทางอุทกศาสตร์นะคะ หรือว่า Hydrological Model Analysis นะคะ ก็สำหรับการอธิบายครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ